สวัสดีครับคุณอยู่ในช่องมักละเบอร์เกมเมอร์ครับและตอนนี้ผมอยู่กับเว็บกระทิง123นะจ๊ะและวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ว่าเกม Buffalo Win นะครับเกมที่ใครบอกว่าเกลือเกมที่ใครบอกว่าเกมสามเภามันเล่นยากเนี่ยผมจะมาพิสูจน์กันว่าเกมนี้นะครับไม่ได้เกลืออย่างที่คิดนะครับแค่เรามีเทคนิคในการเล่นอย่างง่ายๆเลยนะครับผมจะเอาเทคนิคการเล่นเหล่านี้นะครับมาบอกท่านผู้ชมที่เป็นที่รักของผมนะครับผมและตอนนี้ผมขอโหลดเกมนะครับเกม Buffalo Win นะครับของค่าย PG Slot นะจ๊ะ เกมน้องกระทิงเงี้ยตอนนี้ผมเล่นค้างไว้นะผมมาพิสูจน์แล้วครับรอบแรกนะครับและคลิปนี้นะครับผมขออัดโชว์เลยว่ามันไม่เกลืออย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ดูอย่างง่ายๆนะครับผมขอล้างหน้าเพลาไปก่อนสัก10หน้านะ เนี่ยการเล่นสล็อตนะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแค่เราใจเย็นๆนะครับแล้วเราก็หมั่นล้างหน้ามันบ่อยๆนะครับ อารมณ์เหมือนล้างหน้าไก่นะ นี่แล้วก็ไปก่อนครับ10รอบแรกเนี่ยอย่าไปคิดมากนะครับรอบนี้เราไปซื้อไปเลยครับ300อ่ะดูกัน นะครับมาพิสูจน์กันเลยนะเห็นกันตอนนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเล่นยากนักยากหนานะครับผมมาแบบทุนน้อยๆซื้อน้อยๆให้ดูเลยนะครับว่ามันจะบวกไปเท่าไหร่ นะจ๊ะ แหมหมุนมาครับ ดอกนี้เข้าไปฮะโอ้โห90เข้าฮะ มาครับ10เข้ามาครับ หมดไปตรงนั้นนะให้มันหยุดอยู่ที่ตรงนั้นนะ เอเข้าฮะ เอเข้ามาแล้วนะฮะ ลงมาครับ นี่ฮะเวลาถ้าเราล้างหน้านะเหมือนว่าอัลกอริทึมนะของเว็บเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปให้เราเลยเราอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วซื้อเลยนะ เข้ามาซื้อแล้วหมดเลยนะผมบอกก่อนเลย นี่มานะ มับเข้าง่ายฮะ ขอได้ไหมฮะ ขอได้ไหมผู้ชายที่เธอทิ้งอ่ะโอ้โหเจกับ10เข้าครับ เปิดมาแบบนี้เปิดมาหน้าแบบนี้ฮะ มีหวังยาวครับผม มีหวังยาวครับดอกนี้อะไรเข้าฮะไม่เข้าแล้วโอ้โหชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลยฮะ93 บาท 60 สตางค์ครับกับอีก2 free spin ที่เหลือ หมุนลงมา จะตลกจะขำตัวเองดีไหมเนี่ย เนี่ยจะมาบอกเทคนิคดีๆเนี่ยก็จะมาเกลือนี่โชว์คุณผู้ชมไม่ได้นะ เอาฮะ38คูณ10ครับสวยงามฮะ380ให้ไหมคืนทุนมาเนี่ย คืนทุนมาแล้วเนี่ย มาดูนะฮะ ว่าวิธีการวางเบ็ดครับ551 บาทครับบวกมา251 บาทครับ วิธีการเล่นทริคนี้ไม่มีอะไรยากเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ ขอจัดไปอีกสัก10ครั้งแล้วกันนะฮะ เอาละครับเคมาครับ พี่วัวนี่วิ่งคอยเกอร์อยู่ที่เผา3ฮะโอ้โหนกอินทรีมานะฮะ นกอินทรีมาเท่าไหร่ฮะ9 2 19ฮะ9 2 18เนี่ยแต่มันบวกมาเป็น19เพราะมีเศษสตังค์เอาฮะ free spin เข้าอีกแล้วเห็นไหมฮะ นี่ฮะง่ายๆฮะ นี่มาครับเราพกดวงมานิดหน่อยครับกับเทคนิคดีๆแบบนี้นะฮะ เท่านี้เองนะครับเกมสามเผานี่เพราะว่าบางคนคิดว่าสามเผานี่สัญลักษณ์มันจะมาน้อยใช่ไหมแต่ถ้าคิดในมุมกลับกันว่าเราไม่ต้องหมุนเยอะไง สัญลักษณ์น้อยมันก็เข้าง่ายไง แบบนี้ฮะ ตอนนี้เราได้ free spin นะฮะ เอาบวกมา A เข้ามา ให้จบอยู่ตรงนั้นนะ A บอก เหลืออีก6 free spin ครับ10ไม่เข้าฮะ โอ้ม้ากับแมวโพง โอ้โห9มาครับ9เข้าบ่อยผมอย่างชอบโอ้โหเต็มแผง เต็ม max ฮะโอ้เต็มกราฟฮะ เกือบแล้วนะเมื่อกี้ เข้าอีกรอบนี้มียาวครับโอ้เคมาครับผม เคมาแล้วครับ เคมาอีกฮะ เคมาอีกไหมฮะเคมาอีกฮะ โอ้เคมาอีกไหมเคมาอีกฮะ ขอเคฮะโอ้โหเคไม่มา คูณไปดิฮะ100 บาทฮะ เห็นไหมสวยงาม อันนี้คือกำไรล้วนๆนะ โอ้โห ไอ้พวกหน้าสัตว์นี่แพงนักแพงหนา เอาฮะมาครับ พอยุหน่อยก็ไม่มานะ บวกไปเท่าไหร่ฮะ อู้281 บาทนะไม่ธรรมดาครับ โอ้พูดไปคอแห้งไปต้องหา น้ำเก๊กฮวยมากินแล้วเนี่ย เทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆเลยนะเทคนิคที่ใครก็สามารถทำได้นะฮะผมแบไต๋ให้ดูเลยนะครับด้วยความจริงใจนะ นี่เล่นให้ดูเลยว่าการจะถลุงเงินออกจากเว็บนี่เป็นยังไงฮะ ไม่มีกั๊กครับ แต่เพียงแค่สูตรผมนี่มันบวกไม่เยอะนะแต่ว่าบวกอ่ะ แค่นี้เองค่าแรงขั้นต่ำฮะ ดูไปฮะ ตอนนี้ได้มาทั้งหมดนะครับเหลือ 4,524 บาท 56 สตางค์ครับด้วยทุนมาเราแค่ 3,000 นิดๆเองนะครับ โอ้โหสุดยอดนะฮะ
และแล้วนะครับ เดินทางมาถึงจุดนี้นะครับผมต้องขอตัวไปถอนก่อน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ